ไปพี่น้องผม ไปลุยกันกับยูทูบช่องอีสานบ้านกูเอง ตะลุยหมายสุดตื่นเต้นสุดขนคิงลุก กับหมายดอนปู่ตาเฮา ไป หมานบ่หมานสิเฮ็ดคลิปสั้นๆ ได้โตก็เอา บ่ได้โตก็ต้องยอมพี่น้อง เพราะว่าสิบ่รบกวนเพิ่นหลายนั่นนะ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ไปลุยหมายดอนปู่ตา บ่พูดพร่ำทำเพลง หมานก็ได้ บ่หมานก็บ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่ากองข้าวแตกแล้ว เมื่อวานมาเบิ่งยามมื้อแลง อาจสิเป็นกระรอกกระแตแล้วมากิน บ่าวมีบ่แน่ใจ แต่ว่าคันเป็นหนูก็ภาวนาแฮงดี สาธุพี่น้องผม สาธุ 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 สาธุเด้อปู่เด้อ ขอหนูจักโตสองโตสามโตนี่เด้อปู่เด้อ ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณจักสามโตนั่นล่ะปู่เอ้ย ไปลุยพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งกองข้าวพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งกองข้าวพี่น้องว่าหนูคืออิหยังมากิน บ่าวมีว่าหนูเด้ กองข้าวแตกขนาดนี้ นี่ขี้หนูตั๊ว นี่เนาะครับเนาะ กองนี้คือกัน กับหมายดอนปู่ตาของเฮา กองข้าวมุ่นทุกกองเลย อันนี้บ่เห็นก้อนขี้ กองนี้เด้ กองนี้ก็มุ่นคือกันพี่น้อง กองนี้ก็มุ่นคือกัน จักสิเอาจั่งใดดีเด้บาดนี้ มันสิหนูตัวใหญ่อยู่ แต่เฮาต้องทำใจอะครับ มันบ่เห็นนั่นเด้ สิเฮ็ดจั่งใด กองข้าวแตกหมุ่นอุ้ยปุ้ย ไป ว้าว ตอนบ่าวมีย่างมันแฮงเองบ่ คือจั่งใด ปู่เพิ่นบ่ทันให้ เพิ่นลองใจอยู่พี่น้อง ปู่เพิ่นบ่ทันให้ เพิ่นลองใจอยู่ เอา เอาปู่ไปต่อ บ่ยอมแพ้ปู่เอ้ย ลุยนาต่อเลยพี่น้อง ลุยนาต่อเลย ไปพี่น้อง ถ้าบ่พ้อหนูอยู่กองข้าวก็ยามบ่วงต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไป ลุย หนูซุมนี้ต้องมายิงหัวค่ำพี่น้อง ต้องมายิงหัวค่ำ บ่าวมีเบิ่งแล้วคือมันบ่ยอมออกเลย รอบดึก ขวดฮูอย่างเดียว ฮูแล้ว แต่กะทำเสย <laughs> เดี๋ยวเฮาสิได้ไปยามบ่วงต่อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปยามบ่วงกันต่อเลย ไปเบิ่งอีกจักสองกองก่อน ว่าเทื่อฟลุก หนูกกกระเดานี่มันเป็นอีหยังต้องไห้วะ ต้องอูด ต้องไห้ หลายโตอยู่เด้นี่ บ่าวมีเบิ่ง บ่ยอมหนีจากนี่เลย เป็นตาได้ยิงคักๆ ก็บ่เป็นตา ก็บ่เห็นโต มันแปลกๆ ว่ะหนูตัวนี้ จากดอนปู่ตามาฮอดพี้ บ่ทันมีสัญญาณเลย กองข้าวก็เข้าเบิดแล้วพี่น้อง กองข้าวเข้าเบิดแล้ว ฮู้เลยว่าหนูตัวนี้บ่ธรรมดา เจอแต่หนูปริญญาแล้วบ่าวมี เฮ้ย แค่เอาไฟลงมาควักมันก็แล่นแล้วเห็นไหมพี่น้อง ไป ยามบ่วงต่อ บ่าวมีบ่ยอมแพ้ คลิปนี้ต้องพาพี่พาน้องประสบความสำเร็จให้ได้เนาะครับเนาะ ถ้าประสบความสำเร็จบ่ได้ ความล้มเหลวก็อยู่ที่บ่าวมีเด้อครับเด้อ บ่มีว่านกจักโตก็ได้ ในกอไผ่ ไป ตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ กลับมาโตดโปดอยู่ คือปืนมันดังสองจังหวะ กระโพกดังสองจังหวะ พลาดพี่น้อง พลาด โดดเข้านี่ย้วยโลด โอ้ย โคตรเสียดายเลย โดดเข้านี่ย้วยโลด อันนี้ลงมาแม่นี่ โอ้ย แต่เสียดายพี่น้อง หนูใหญ่ หนูใหญ่พี่น้อง โดดเข้านี่ย้วยโลด เฮ็ดจั่งใดสิได้มันบาดนี้ มันดังสองจังหวะ มันไว โอ้ย บ่ฮ้องก็พ้อโต <laughs> โอ้ โอ้ย เบิดอารมณ์เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ได้ยินตัวกระโพกดังสองจังหวะ โอ้ นำเป็นเดือนพี่น้องเอ้ย นำเป็นเดือน มื้อนี้ยิงไปห้าโป่งละ <laughs> เออ เบิดอารมณ์เลย โอ้ย ว่าเทื่อสิได้หนูใหญ่แหม โอ้ย ทำใจบ่ได้ ทำใจบ่ได้พี่น้อง จั่งใดสิพ้อมันอีก บาดคองก็บ่มี มันคือบ่สวดโลด มันคือต้องมาแปะโป่งจั่งซี้วะ เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม ฟ้ากะแจ้ง บ่าวมีบอกแล้วว่า ฟ้าแจ้งๆ จั่งซี้ หนูตัวใหญ่มันออกดี เอ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หวังว่าบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจักสิว่าจั่งใด ดอนปู่ตาก็ลุยแล้ว กองข้าวก็มุ่นแล้ว แล้วมาสุดท้ายมาพ้ออยู่นี่ตัวบักใหญ่ เรียบร้อยเลย